อีกเรื่องหนึ่งฮะเงินที่ส่งเข้ากองทุน น้ำมัน เหมือนกับว่าเดี๋ยวนะผมพยายามหาข้อมูล บริษัท ที่เวลาเราขายให้บริษัทลูกที่เป็นทำปิโตรเคมี เหมือนกับว่าเข้ากองทุนน้ำมันน้อยกว่า อันอื่นจริงไหม
จริงครับ จริงๆต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะหลักภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเรียกที่เราเรียก วี เอ ที เนี่ยเป็นหลักสากลนะฮะ
ครับ
คือสินค้าเนี่ยกับภาษีเนี่ยให้แยกออกจากกัน
ครับ
เพราะว่าสินค้าที่ส่งผิดไปถึงปลายทางแล้วส่งออกนอกประเทศเนี่ยจะต้องถอดภาษีออกที่เขาเรียกว่าคืนแวต
อ่า
ที่ไปโกงกันจนกระทั่ง
ฮะฮะ
เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็คือต้องคืนแวตเพราะว่าหลักสากลก็คือสินค้าเนี่ยเมื่อออกไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องไม่มีภาระภาษีภาระภาษีก็จะเป็นปังปลายทางเขาจะไปบวกเพิ่ม
ครับ
นะครับทีนี้ ในส่วนของเป็นวัตถุดิบเนี่ยเขาไม่ควรจะมีภาษีเลยแต่รัฐบาลตอนนี้เก็บหนึ่งบาท ต่อกิโลนะครับ
เออใช่เขาเป็นวัตถุดิบนี่นา
เพื่อเข้ากองทุนซึ่งจริงๆอันนั้นผิดอยู่แล้วทำผิดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นคนละหลักภาษีกันไงฮะ
อ่าอีกคนเขาเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็ก็ไอกองทุนมันอุ้มมานานมันก็ต้องเอาจากเขาบ้างเหมือนเหมือนผมเติมน้ำมันเบนซินผมก็จะโดนเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ กองทุนน้ำมันเป็นเรื่องของผู้ใช้น้ำมันเป็นพลังงานแต่ว่าเอาของที่เอาไปใช้เป็นวัตถุดิบแล้วไปชาร์จเข้ากองทุนน้ำมันไม่ไม่ถูกไงมันคนละจุดประสงค์กัน
ครับ อืม
กองทุนน้ำมันเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อรักษาระดับเสถียรภาพราคาพลังงานแต่เวลาเขาไปใช้ทั้งปิโตรเคมีราคาเขาลอยตัวเขาไม่ต้องไม่ต้องรักษา
ครับ ครับ
เสถียรภาพเท่าไหร่ก็เป็นเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นผิดหลักจุดประสงค์ซึ่งตอนนี้ที่ชาร์จอยู่บาทนึงต่อกิโลอันนี้ก็ผิด concept อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วยังมาบอกว่าเก็บน้อยไปบอกไม่ใช่เดี๋ยวก็มันคนละเรื่องกันนะ
อ่า
นะฮะ
ฮะ เออ
พูดพูดพูดคนละเรื่องกัน
คือพูดคนละเรื่องเอาเอาเรื่องนี้ไปเทียบกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คนละเรื่องทุกอย่างเลยทั้งวิธีใช้ทั้งที่มาที่ไป
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆถ้าจะตีประเด็นนี้น่าจะตีประเทศไทยไม่ควรจะเอาแก๊ส ไปเป็นวัตถุดิบปิโตรเคมีเอามาเผาให้หมดพูดอย่างเงี้ยน่าจะเป็นพูดประเด็นที่ดีกว่า
อืม
แต่ถ้าพูดอย่างนั้นเราต้องมาดีเบตกันแล้วประเทศจะไม่เจริญเหรอ
อืม
เพราะว่าในวันนี้นะครับแม้กระทั่งยาที่เคยกินอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็มาจากปิโตรเคมีทั้งสิ้น
โอ้มันอยู่ในอาหารด้วยเหรออันนี้ผมไม่รู้
คุณสัญญาทานไอติมไหมฮะ
อ่านะ
ท่านเห็นสีเหลืองๆกลิ่นวานิลากลิ่นสตรอเบอรี่ที่อยู่ในไอติมไหมฮะ
มันมาจากปิโตรเคมีเหรอ
ปิโตรใช่ครับ
ผมนึกว่าตระกูลพลาสติกซะซะอีก
มัน มันมันมันไม่มีใครไปปลูกวานิลามากมายเพื่อเอามาทำไอติมวานิลาให้เราทาน นะฮะมันไม่มีแล้วนะครับหรือว่ากินสตรอเบอรี่กินอะไรก็ดีเนี่ย
เหรอฮะ
มันไม่พอในทาง
จะได้เลิกกิน มันไม่น่ากินได้นะ มันมันกินได้เหรอฮะ
ยาที่เราทานอยู่เนี่ยนะฮะ
ฮะ
นะเกือบร้อยทั้งร้อยนี่ก็มาจากสารสังเคราะห์ทางเคมีทั้งสิ้น มันไม่มีแล้วครับอย่างยาแพงๆยายากๆเนี่ยในธรรมชาติมันไม่มีอยู่นะฮะเป็นการสังเคราะห์ขึ้นมาทั้งสิ้น
อ่า ฮะ อ่า อ่า
แอสไพรินอย่างเงี้ยแอสไพรินทั้งเม็ดเนี่ยคือสังเคราะห์ขึ้นมาทั้งหมด
อ่า โอเคนั่น
นะฮะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมยังต้องเป็นเช่นนั้นแล้วก็จริงๆถ้าแยกพูดทีละเรื่องก็อาจจะได้เถียงกันมากกว่านี้
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับผม
แต่ไม่ควรเอาจะเอาเรื่องที่เป็นคนละหมวดหมู่มาเปรียบเทียบกัน
ครับกรณีราคา แอล พี จี ก็เหมือนกันคือเราพูดเอาตัวเลขคนละจุดมาพูดกันนะ
ครับ
ตัวเลขปตทขายปิโตรเคมีกับตัวเลขผู้ซื้อ แอล พี จี ไปใช้ในบ้านเนี่ย
ครับ
คือตัวเลขผู้ซื้อกับตัวเลขผู้ขายมันเป็นคนละคนละชุดไงฮะ แล้วมาหาว่าปตทไม่เป็นธรรม
อืม
จริงๆปตทบอกเราขายถูกมากทำไมคุณไม่พูดแต่ส่วนคนซื้อเนี่ยเขาไปโดนภาษีโดนอะไรเนี่ยต้องไปถามรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ครับผม
อ่า